สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาปิดตลาดในแดนบวกได้ถึง สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาปิดไปเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ โดยราคาปิดไปที่ระดับ สองพัน กับ สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาไม่มีการทำระดับต่ำสุดใหม่จากวันจันทร์นะครับ ซึ่งวันจันทร์เนี่ยราคาลงไปโลที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อวานทองลงไปโลแค่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามการปรับตัวขึ้นของทองคำขึ้นไป high แค่เพียง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ไม่ได้มี high ใหม่จากวันจันทร์ที่ขึ้นไป high สองพัน กับ สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ราคายังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนัก ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนนะครับ จากการเปิดเผยผลประกอบการของกลุ่มธนาคารในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณกลับมาย่ำแย่หรือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ ทั้งนี้ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ มีการออกมาเปิดเผยหรือแสดงความเห็นว่าผลประกอบการของกิจการในช่วงถัดต่อจากนี้ไป อาจมีสัญญาณของการชะลอตัวลง เนื่องจากต้นทุนในการดำเนินกิจการมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ Goldman Sachs ก็มีการรายงานผลกำไรปรับตัวลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากเทียบจากผลประกอบการในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับ แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าภาพโดยรวมของหุ้นกลุ่มธนาคารในฝั่งสหรัฐก็ยังคงมีความผันผวนเป็นไปตามการเปิดเผยผลประกอบการที่มีการทยอยประกาศออกมา แนวโน้มของการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มธนาคารในฝั่งสหรัฐเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาดันให้ราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น ขณะที่ความเห็นของ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ต่อแนวโน้มผลการดำเนินงานในอนาคตที่มีสัญญาณของ ทิศทางผลกำไรที่อาจจะย่ำแย่ลงหรือชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้นักลงทุนกังวลว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐในไตรมาสหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารที่เปิดเผยออกมาแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สูงหรือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้อาจจะเป็นตัวเลขที่มีการรวมต่อผลกำไรที่ดีแล้วก็มีการเอาค่าใช้จ่ายหรือผลประกอบการที่ย่ำแย่เนี่ยอาจจะไปคิดรวมในช่วงไตรมาสที่สองแนวโน้มดังกล่าวทำให้มีการคาดการณ์ว่าผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมาที่มีทิศทางสดใสในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เห็นทิศทางที่สดใสอย่างต่อเนื่องในไตรมาสที่สองถัดต่อจากนี้ สัญญาณดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนประเมินถึงความเสี่ยงต่อภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในอนาคต จากการคาดการณ์ทิศทางหรือโมเมนตัมของผลประกอบการของหุ้นกลุ่มธนาคารในฝั่งสหรัฐ นอกจากนี้การประเมินถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในอนาคตที่มีมุมมองเชิงลบ ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อได้ในระดับจำกัด ทั้งนี้แม้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดจะมีการออกมาแสดงความเห็นต่อความขัดแย้ง หรือมีการส่งสัญญาณท่าทีในการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตที่ขัดแย้งกัน แต่อย่างไรก็ตามหากภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลง ก็อาจจะทำให้เฟดเองไม่สามารถขยับตัว Fed Fund Rate หรืออัตราดอกเบี้ยสูงสุดของธนาคารกลางสหรัฐที่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้ ทางนี้มีการออกมาเปิดเผยจากคุณเจมส์บูราดประธานเฟดนิวยอร์กว่าอยากจะให้ธนาคารกลางสหรัฐขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ และดอกเบี้ยเนี่ยควรจะเคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้าศูนย์ ถึงระดับ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขัดแย้งกับความเห็นของประธานเฟดแอตแลนตาคุณลาฟาเอล วอตติดที่บอกว่าเฟดควรจะขยับขึ้นดอกเบี้ยได้อีกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เนื่องจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มากกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ อาจจะส่งผลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐ มุมมองดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มมีเจ้าหน้าที่เฟดบางสาขา มีความเห็นไม่อยากจะให้เฟดมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออย่างแข็งกร้าว ซึ่งมุมมองดังกล่าวทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำคลายความวิตกกังวลลงว่าเฟดอาจจะมีการขยับตัว Fed Fund Rate หรือ Terminal Rate ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่เฟดเคยประกาศเอาไว้ขยับขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาดูทิศทางหรือโมเมนตัมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจในส่วนของการคาดการณ์แนวโน้มอัตราดอกเบี้ย และก็คาดการณ์ในส่วนของทิศทางราคาทองคำขณะที่การเปิดเผยทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าตัว GDP ประจำไตรมาสหนึ่งของจีนมีการขยายตัวสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งจีนอาจมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงไม่มากและยังมีการเติบโตสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ด้วยมุมมองในลักษณะดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลบวกต่อสกุลเงินหยวนของจีนให้มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนและเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียก็ยังคงมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างดีตามภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจจีนทั้งนี้ภาพดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเวทน้ำหนักการลงทุน ในฝั่งจีนและในฝั่งสหรัฐและการคาดการณ์เศรษฐกิจในฝั่งจีนและคาดการณ์เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐว่าแนวโน้มภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในอนาคตอาจจะไม่ดีมากนักแต่เศรษฐกิจในฝั่งจีนอาจจะมีสัญญาณของการเติบโตในทิศทางที่ดีกว่าภาพในลักษณะดังกล่าวยังคงกดดันให้ดอลลาร์มีมุมมองเชิงลบและมีมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางของสกุลเงินหยวนของจีนซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำสำหรับคืนนี้นะครับจะมีการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐหรือว่าเวทบุ๊กซึ่งธนาคารกลางสหรัฐจะใช้ชุดข้อมูลดังกล่าวเพื่อประกอบการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายการเงินในการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมนอกจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐอย่างเช่นคุณมิเชลโวแมนและคุณจอห์นวิลเลียมจะมีการออกมาแสดงความเห็นในคืนวันพฤหัสบดีทางนี้อาจจับตาดูความเห็นของประธานเฟดสาขาอื่นๆเพิ่มเติมว่าจะมีมุมมองหรือความเห็นต่อแนวโน้มการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอย่างไรนอกจากนี้ในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีธนาคารกลางจีนจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี แอล พี อาร์ อย่างไรก็ตามนักลงทุนลดความหวังว่าธนาคารกลางจีนอาจจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวลงหรือเป็นลักษณะของการชะลอการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนโดยเฉพาะ GDP มีสัญญาณของการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอย่างไรก็ตาม YLG มองว่าการที่จีนไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อสกุลเงินหยวนของจีนแต่หากจีนเองมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงหรือออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆในรูปแบบของการอัดเงินหรือเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแม้ว่าระยะสั้นทองคำจะถูกกดดันจากเงินหยวนที่มีการอ่อนค่าลงแต่ในระยะถัดไปยังประเมินว่าอาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนที่ทางการจีนได้อัดและเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไหลเข้าสู่ตลาดทองคำซึ่งจีนถือว่าเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับหนึ่งของโลกซึ่งมองว่าก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปอยู่ดีสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up นะครับราคาพอมีการขยับหรือปรับตัวขึ้นไปในระดับหนึ่งก็จะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาแต่เมื่อราคาอ่อนตัวลงก็จะมีแรงช้อนซื้อให้ราคาเด้งหรือมีการดิดตัวกลับนะครับดังนั้นกลยุทธ์การลงทุน YLG ยังแนะนำเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแนะนำให้จับตาดูแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สามหมื่ มื่นสองพันสองร้อย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้น แต่หากราคาเกิดหลุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ อาจ stop loss หรือตัดขาดทุนบางส่วนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับ แนะนำทยอยแบ่งทองคำออกขายทำกำไร โดยพิจารณาจากระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ บริเวณ สองพันสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดตัดสินใจ เนื่องจากวันจันทร์และก็วันอังคารราคาทองคำปรับตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ยังไม่สามารถผ่านได้ จึงเห็นแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมา แต่ถ้าทองคำสามารถผ่านหรือ breakout ระดับดังกล่าวได้ ประเมินว่าราคาทองคำจะขึ้นไปชนแนวต้านในโซน สองพัน กับ สามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้กรอบแนวต้านด้านบนคิดเป็นราคาเงินบาทประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ก็ใช้เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการแบ่งทองคำออกขาย สำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International ขอฝากโปรโมชั่น เป็นการลดเงินวางหลักประกันลง ตอนนี้วางเงิน สองแสน นะครับ ซื้อทองแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ ห้า กิโล ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึง สามร้อย บาทนะครับ นอกจากนี้หากนักลงทุนต้องการลงทุนทองคำกับ YLG Bullion International นะครับ ยังมีโปรแกรมออมทอง และยังสามารถซื้อทองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ